ตั้งแต่เจ้าเหยียบปราสาทของข้า ความมืดมน ก็สดใสขึ้นมาทันที
อ๋อ มันไม่ได้เกี่ยวกับนางผู้นี้หรอกเจ้าค่ะ พอดีว่ามนทกเร่งไฟเจ้าค่ะ มันก็เลยสว่าง
Meanwhile.
Say do it, share, like.